สวัสดีค่ะ วันนี้เรม่าจะมาอ่านพระธรรมอพยพบทที่ 40 ค่ะ การก่อตั้งพลับพลาและการจัดวางอุปกรณ์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ในวันที่ 1 เดือนที่ 1 จงตั้งพลับพลาคือเต็นท์นัดพบขึ้น จงวางหีบแห่งสักขีพยานในพลับพลาและกั้นม่านบังหีบนั้นไว้ จงยกโต๊ะเข้ามาตั้งไว้และจัดโต๊ะใช้บนโต๊ะไว้ตามที่ของมัน แล้วจงนำขันประทีปนั้นเข้ามาและตั้งตะเกียงของคันประทีปให้เข้าที่ จงตั้งแท่นบูชาทองคำสำหรับเผาเครื่องหอมตรงหน้าหีบแห่งสักขีพยาน แล้วติดม่านบังตาที่ประตูพลับพลา จงตั้งแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวไว้ตรงหน้าประตูพลับพลาคือหน้าประตูเต็นท์นัดพบ จงตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชาแล้วตักน้ำใส่อ่างนั้น จงกั้นเขตทำลานกว้างไว้รอบพลับพลา และติดม่านบังตาไว้ที่ประตูเข้าลานนั้น แล้วเจ้าจงเอาน้ำมันเจิมมาเจิมพลับพลากับทุกสิ่งที่อยู่ในพลับพลานั้น และชำระเครื่องใช้ทุกชิ้นให้บริสุทธิ์แล้วพลับพลานั้นจะบริสุทธิ์ จงเจิมแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องใช้ทุกอย่างบนแท่นนั้นและชำระแท่นนั้นให้บริสุทธิ์ แล้วแท่นบูชานั้นจะบริสุทธิ์ที่สุด จงเจิมทั้งอ่างและฐานรองอ่าง อีกทั้งชำระให้บริสุทธิ์ด้วย แล้วเจ้าจงนำอาโรนกับบุตรของเขามาที่ประตูเต็นท์นัด พบ แล้วใช้น้ำล้างชำระตัวพวกเขาเสีย เจ้าจงสวมเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ให้อาโรน แล้วเจิมและชำระเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา แล้วจงนำบุตรของเขามาด้วย และสวมเสื้อยาวกรองเท้าให้ จงเจิมพวกเขาเช่นเดียวกับที่เจิมบิดาของเขา เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา การเจิมนั้นจะเป็นการเจิมแต่งตั้งพวกเขาไว้เป็นปุโรหิตตลอดชาติพันธุ์และของเขาทั้งหลาย โมเสสทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ในวันที่ 1 เดือนแรกปีที่ 2 พวกเขาก็ตั้งพลับพลาขึ้น โมเสสตั้งพลับพลาขึ้น ท่านวางฐานตั้งกรอบไว้ ตั้งกรอบไม้ติดสลักกลอน และตั้งเสาขึ้น ท่านกางผ้าเต็นท์คลุมพลับพลาแล้วเอาผ้าคลุมบนเต็นท์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านใส่พระโอวาทไว้ในหีบนั้น และสอดไม้คานไว้ข้างหีบ และตั้งพระที่นั่งกรุณาไว้บนหีบ แล้วท่านนำหีบนั้นไปไว้ในพลับพลาและกั้นม่านบังหีบแห่งสักขีพยานนั้นไว้ ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งโต๊ะไว้ในเต็นท์นัดพบทางทิศเหนือของพลับพลา นอกม่านนั้น แล้วจัดเรียงขนมปังบนโต๊ะเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และท่านตั้งคาน ประทีปไว้ในเต็นท์นัดพบ ตรงข้ามกับโต๊ะ นั้นทางทิศใต้ของพลับพลา แล้วก็จัดตะเกียงให้เขา ที่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งแท่นบูชาทองคำในเต็นท์นัดพบ ตรงหน้าม่านและเผาเครื่องหอม บนแท่นนั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านกั้นม่านบังตาที่ประตู พลับพลา ท่านตั้ง แท่นเครื่อง บูชาเผาทั้งตัวไว้ตรงประตูพลับพลาคือตรงประตูเต็นท์นัดพบแล้ว ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่อง ธัญบูชาบนแท่นนั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบ กับ แท่นบูชาแล้วใส่น้ำในอ่างสำหรับชำระล้าง โมเสสกับอาโรนและบุตรชายของท่านล้างมือและเท้าด้วยน้ำ ในอ่างนั้น เมื่อ ไหร่ ที่เขาทั้งหลายจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบหรือเข้าไปใกล้แท่นบูชานั้น พวกเขาก็จะชำระล้างเสียก่อนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่าน กั้นบริเวณ ลานรอบพลับพลาและ แท่นนั้น แล้ว กั้นม่าน บังตาที่ตรง ประตูลาน ดังนั้นโมเสสก็ทำงาน เสร็จสมบูรณ์ โมเสสและ พระ รัศ มีปกคลุมพลับพลา ในขณะที่มีเมฆ ปกคลุมเต็นท์นัดพบไว้ และพระ รัศมีของพระยาเวห์ ก็ปรากฏอยู่ เต็ม พลับพลานั้น โมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบไม่ได้ เพราะเมฆปกคลุมอยู่ และ พระรัศมีของ พระยาเวห์ก็อยู่เต็มพลับพลานั้นตลอดการ เดิน ทางของคนอิสราเอล เมื่อ ไหร่ที่เมฆนั้นลอยขึ้นจากพลับพลา พวกเขาก็ออกเดินทางต่อไป ทุก ครั้ง แต่ หากว่าเมฆนั้นไม่ได้ลอยขึ้นไป พวกเขาก็ขึ้นไป เพราะตลอดทางที่พวกเขาไปนั้น ในตอนกลางวันเมฆของพระยาเวห์อยู่เหนือพลับพลา และในตอนกลางคืนมีไฟในเมฆนั้นประจักษ์ แก่ตา คนอิสราเอลทั้งหมด ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ